อืม มาสลัดใส่แม่นี่แม่ไม่ชอบเลยนะ ปลานี่ก็ให้ทุกมื้อเลยนะไม่ว่าจะปลากระป๋องปลาอะไรอ่ะ ปลากระป๋องแมวนะไม่ใช่ปลากระป๋องคน เนี่ยค่ะ จริงๆมันทานได้นะคะเนี่ยก้านมันเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะมันมีประโยชน์หมดอะผักอะ หมดละ ต้องปิดไว้เลยนะคะ เดี๋ยวฝุ่นเข้า ปลาก็เลี้ยงไว้ค่ะ ปลาก็เลี้ยงไว้ โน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  เอาเสียนไปคนละครึ่งอ่ะเอาเสียนไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยทานเสียนเนี่ย อ่ะเนี่ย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 เธอ อ่ะ ทานเสียนไปอ่ะ เธอมัน เมื่อคิดมีคู่สู่สมขอเด็ดดมดอกรักร่วมใจ ต้องปิดไว้นะคะ เป็นคนที่แบบกลัวกลัวแมลงเข้า กลัวฝุ่นเพราะว่าแมวเหมียวชอบสลัดขน กลัวขนแมวเหมียวค่ะ เขา อืมวางไว้ ขออนุญาตล้างจานก่อนนะคะ จากกิ่งเดียวกันเด็ดดอกเดียวกันมั่นในฤทัย ถึงทุกข์สุขแพ้แค่ไหน อยากฝังใจแก่คนรักจริง อย่าโศกไปเลยอย่าเศร้าไปเลยเมื่อเคยรักกัน ความรักเมื่อแปรเปลี่ยนผัน เหมือนความฝันที่แปรเปลี่ยนไป เรื่องคู่พอสมยังงามงานทำให้ความคิดใจ ที่ รักจะแพ้แค่ไหน อยากหัวใจตั้งใจที่ไร เกิดแต่กำเวรสุดสิ้นคือ เป็นผู้สู่สมบ้างมาสูงสุดฟ้าต่ำเป็นยา เมื่อรักไม่จริงจากสิ่งใจ ใจที่ใจ รักแท้จงไหวถึงจนก็ยังหวังความรื่นรม เด็ดดอกรักรวมต้นคนรักจริง เมื่อรักจริงจริงที่ต้องผู้ชม แค่รักฉันไม่เคยไว้วันฉันความที่ชม เมื่อรักรักคม ต่างดินฟ้าห่างกัน ตัดขาดกันทีสุดสิ้นกันทีเกิดความระทม เมื่อคิดมีคู่สู่สมขอเด็ดดมดอกรักร่วมใจทานกาแฟต่อนะคะ ข้าวทานเป็นพิธีอย่างนั้นนะคะ ไม่ทานเยอะแล้วค่ะ น้ำพริกก็ปิดไว้นะคะ นี่ มันร้อนหน่อยหนึ่ง หวังถึงจนก็ยังหวังความรื่นรม เด็ดดอกรักรวมต้นคนรักจริง